ชุมชนบ้านปิน อำเภอลอง จังหวัดแพร่ มีประวัติความเป็นมาจากตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาว่า เมื่อครั้งในสมัยพุทธกาลนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงสำเร็จเป็นพระอรหันต์และตรัสรู้แล้ว พระองค์พร้อมด้วยพระอรหันต์จำนวน 500 รูป ได้เสด็จมาที่เขาดอยน้อย หรือวัดพระธาตุดอยน้อยในปัจจุบัน ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของบ้านปิน ประมาณ 1 กิโลเมตร ได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดราษฎร และมีหญิงม่ายคนหนึ่ง เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้น จึงได้ถอดปิ่นทองซึ่งปักที่มวยผม ถวายแด่พระพุทธองค์เพื่อเป็นพุทธบูชา และมีชื่อว่าบ้านปิ่น ซึ่งต่อมาได้เรียกเพี้ยนเป็นบ้านปินในปัจจุบัน แต่เดิมตำบลบ้านปิน อำเภอลอง อยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดลำปาง จนกระทั่งพุทธศักราช 2474 ได้มีการจัดแนวเขตจังหวัดขึ้นใหม่ จึงได้โอนอำเภอลองไปขึ้นกับจังหวัดแพร่ เพราะการคมนาคมและการติดต่อราชการใกล้กว่ากัน สถานีรถไฟบ้านปิน เป็นสถานีรถไฟแห่งเดียวของไทย ที่สร้างโดยสถาปัตยกรรมแบบ Bavarian Frame House หรือแบบโครงไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่งในแคว้นบาวาเรียน ประเทศเยอรมนี ผสมกับสถาปัตยกรรมแบบไทยคือเรือนปั้นหยา โดยความต้องการแสดงอิทธิพลให้กับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวตะวันตกได้รับรู้ อันเนื่องจากในยุคสมัยนั้นยังเป็นยุคล่าอาณานิคมอยู่ ตัวสถานีเป็นสีเหลืองอมส้ม โดยหน้าสถานีจะมีหอประแจ เนื่องจากการสื่อสารสมัยนั้นยังไม่ค่อยดี ข้างสถานีจะมีหอเติมน้ำสำหรับรถจักรไอน้ำ แต่ปัจจุบันเลิกใช้งานแล้ว แต่ยังคงรูปแบบตามเดิม มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โดยการตกแต่งเพิ่มสีสันใหม่ นอกจากสถานีรถไฟบ้านปินแล้ว ที่นี่ยังมีวัดโพธิบุปผาราม เป็นวัดเก่าแก่ประจำชุมชน แต่เดิมมีชื่อว่าวัดปินลอง หรือวัดบ้านปิน มีโบราณสถาน สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสวนสุขภาพ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงที่น่าสนใจหลายแห่ง ได้แก่ พิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สะสมผ้าโบราณชนิดต่างๆของเมืองลอง และผ้าโบราณของชุมชนต่างๆใกล้เคียง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอลอง คือผ้าซิ่นตีนจกเมืองลอง มีลักษณะเด่นคือ มีลวดลายและสีสันที่งดงาม ตัวผ้าแบ่งเป็น3ส่วน คือ หัวซิ่นใช้ผ้าขาวและแดงต่อกัน ตัวซิ่นมีลวดลายทางขวาง และตีนซิ่นหรือตีนจก ใช้เทคนิคการจกที่มีลวดลายดอกโดยใช้สีตัดกัน ผ้าซิ่นตีนจกนิยมใช้เส้นใยฝ้ายหรือไหมสีเหลือง เป็นสีหลักในการจกตกแต่งลวดลาย เมื่อนำทั้ง3ส่วนมาต่อกันจะเรียกซิ่นตีนจก มีความสวยงามมาก สามารถแสดงฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมของผู้สวมใส่ได้ ร้านกาแฟแห่ระเบิด เป็นทั้งร้านกาแฟและแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรื่องเมืองแพร่แห่ระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่2และที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเยือนถึงอำเภอลอง คือการได้ทานขนมเส้นน้ำพริกน้ำย้อย เมนูขึ้นชื่อของอำเภอลอง จังหวัดแพร่ ที่ไม่ว่าใครเมื่อได้ชิมลิ้มลองแล้วต้องติดใจ